ษตรกรที่มีหัวคิดแบบใหม่สองท่านนี้ค่ะ
อืม
คือคุณทัชยานามกรและคุณธงฉัตรเป็นสามีภรรยากัน ปลูกอะไรดีคิดไม่ออกค่ะเพราะว่า
อ๋อแตงเหรอครับเนี่ย
ใช่ตอนแรกอ่ะเขาโค่นยางทิ้งคิดว่าจะปลูกแตงโม
โอ้ โอ้
ปลูกแตงโมอ้าวเจอโควิด เจ๊งค่ะ ได้กำไรนิดๆหน่อยๆ
อา
ไม่คุ้มค่าเหนื่อยสุดท้าย
โอ้ครับโอ้โฮสวยด้วยอ
มาปลูกฟักทองค่ะ ใช่ ปืลูกฟักทองถามว่าปลูกฟักทองธรรมดามันจะพออยู่พอกินหรือคำตอบคือไม่ธรรมดานะสิถึงอยู่ได้
ม ครับ
ปลูกฟักทองญี่ปุ่นและฟักทองบัตเตอร์นัทไม่เคยได้ยินใช่ไหมคุณสุวิทย์ฟักทองญี่ปุ่นกับฟักทองบัตเตอร์นัทตอนนี้ตลาดเขาต้องการมาก
อืมครับ ทำไม ใช่ๆๆครับ
ปลูกง่ายด้วย และคนไทยน้อยคนที่มาปลูกค่ะ ที่สำคัญใส่ทุกอย่างไปที่คนเขาไม่ค่อยรู้จักตลาดไม่เคยมี เช่น แตงไทยพันธุ์พิเศษ แตงไทยกลมสีทองเมื่อกี้นี้ค่ะ
อืมครับ
ปลูกปุ๊บ คนถามปั๊บนี่มันอะไรกันเนี่ย กลองอยู่เกลื่อนไปหมด ลูกอะไรกันบ้างเล่ามีฟักทองบัตเตอร์นัทมีแตงไทยพันธุ์กลมสีทอง ซึ่งมันอร่อยเนื้อหวานเนื้อแน่น
อ๋อ
หวานนี่ไม่ได้หวานมากมายนะ หวานแบบชื่นใจค่ะ ส่วนฟักทองเนี่ยหวานเหมือนกัน เป็นเมนูสุขภาพอร่อย แตงไทยเนี่ยหอมมาก เอาแบบว่ากล้ารับประกันว่าไม่เคยทานที่ไหนนี่
อื
ลูกไม่ใหญ่เหมือนแตงไทยบ้านเรานี่ฟักทองเขาก็สวยค่ะ
ม
เขาบอกว่าทำแบบนี้แล้วตลาดมันเยอะกว่าดีกว่าเอาชีวิตไปฝากไว้กับราคายาง
โอ
ไม่รู้ว่าจะขึ้นจะลงยังไงนะคะ
้ครับ
ทุกวันนี้เน้นขายเองค่ะ มีรถกระบะอยู่คันหนึ่งมีผลผลิตอะไรก็เอาขึ้นรถเนี่ยไปขายขายปลีกทั้งหมดที่ผ่านมานะคะ ได้ฟักทองมา 3 ตัน โอ้โห ขายได้ตั้งโลละ 25 บาทค่ะ ขายหมดทั้งหมดนี่ก็เป็นกำไรเหนาะๆเลยไหมมีฟักืทองหลายแบบค่ะ
อ มครับ
ทุกวันนี้มีความสุขดีนะคะส่วนมากก็จะเป็นฟักทองญี่ปุ่นแหละที่ได้ราคาดีหน่อย
เออ
50-60 บาท ฟักทองไทยจะได้ครึ่งราคาเองแค่ 25 บาท
อื
ส่วนไอ้ฟักทองบัตเตอร์นัทเนี่ยดิฉันไม่เคยทานเหมือนกันเขาขายตั้งโลละ
มครับ เออๆ
60 บาท
โอ้ครับ
อันนี้แหละได้ราคา เพราะฉะนั้นใครที่อยากปลูกอะไรลองหาความรู้ปลูกพืชใหม่ๆดูค่ะ ทุกวันนี้เขาบอกว่ามีความสุขนะคะ อยากจะปลูกอะไรที่มันหมุนเวียนเดี๋ยวคราวหน้า
อืม ครับ
หมดฟักทองไปแล้วจะปลูกผักค่ะ
ปลูกอะไรครับ
พวกผัก
อ๋อ
ถั่วฝักยาวมะเขือแตงกวาหมุนเวียนเอามาปลูกกัน แล้วก็เอาไปขายเอง จุดเด่นคือขายเองจะได้กำไร
อืมครับ
ไม่ใช่ว่าไปส่งพ่อค้าคนกลางแล้วจะได้น้อย
เออใช่ครับนี่
ลองดูนะคะ อาจจะเหนื่อยหน่อยในช่วงแรกแต่ระยะยาวแล้วก็ติดตลาดประสบความสำเร็จไปอีกราย้แล้วค่ะ
อืม โอ ครับทรัพย์ในดินสินในน้ำโอ้โฮอุดมสมบูรณ์จริงๆนะครับทำมาเลยในสิ่งที่แบบว่าเลือกที่ว่าชอบ
ค่ะ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง